เฮ้อ น่าเบื่อจัง ลองเล่นแอปดำดีกว่า นั่นหน้าเรานี่แต่ช่างมันเถอะ ข่าวปลอมแน่เลยใครมันจะไปติดอยู่ในเกมโปรดตัวเองวะ เล่นให้หายเครียดหน่อยดีกว่า อุ๊ยออบบี้สนุกมาก โอ๊ยปวดขี้ไปเข้าห้องน้ำดีกว่า
ระบบได้ปรับตัวละครใหม่ของท่าน ณ ห้องน้ำ
โอ้ย พี่ไม่ไหวแล้ว คลี่จะแตก หะ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยแสงไรนี่แยงตา โอ้ยทำไมมันอึดอัดจัง ใครจับฉันนะ ปล่อยนะ อาร์ค นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมฉันไม่คุ้นเลยล่ะ แล้วนี่ทำไมฉันกลายเป็นเลโก้ล่ะ อย่าบอกนะว่า
นี่เธอมีอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรไหม
เป็นแฟนค่ะ แต่งค่ะถ้าจะเสียงหล่อขนาดนี้ไอหยอกกไม่เห็นหรือไงร้องไห้เนี่ย
งั้นคุณเข้ามาในบ้านผมก่อนไหมเดี๋ยวมันจะอันตราย
สิ่งที่อันตรายคือใครก็ไม่รู้ชวนฉันเข้าบ้านตัวเอง น่ากลัวจะตาย
งั้นผมไม่ช่วยคุณนะไปละ
เฮ้ยฉันล้อเล่นรอก่อน